ก็ว่าคุ้นๆหน้าอยู่ พอจบวชิราวุธก็เข้าสถาบันลาดกระบังเลย
ใช่ครับ
เห็นว่าเรียนโทด้วย
อ๋อก็เรียนนิเทศศาสตร์มากรุงเทพอะครับ ก่อนหน้าเนี้ผมเคยทำงานเป็น art di อยู่ที่บริษัทโฆษณาอยู่ช่วงหนึ่ง เสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็ออกมาช่วยงานที่บ้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็รับแต่งเพลงแล้วก็รับเป็น freelance architect อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ โทษทีลืมชื่ออะไรนะ
อ๋อ ชื่อเอครับ
อย่างนี้นะ อ่ะ เนี่ย concept ที่พี่อยากขายเนี่ยคือความต่าง เพลงที่แต่งก็น่าจะพูดถึงของสองสิ่งที่มันไม่เข้ากัน แต่ต้องมาอยู่ด้วยกัน เรื่อง deadline เนี่ยคงไม่ต้องพูดมากเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็น เอมาก่อนเวลา ผมว่าเรื่องผิดนัดเนี่ยคงไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณ
หรอสรุปเจคอบแม่งฆ่าเอ็ดเวิร์ดตาย ขอบคุณนะครับพี่ ใช่ปะ ตลกดิ
ใช่
เมาเลยก็ตลก
มาสายตลอดเลยนะ
อืมเอาไม่เชื่อลองชิมดูดิ เอาว่า
บ้าเหรอมันจะกินได้ที่ไหนล่ะชากับเบียร์เนี่ย
แค่นี้ไม่ยิ้มอีกเหรอ หายงอนเลยอะ
ก็ได้ จะตองได้ปะ
เล่นแค่นี้น่าจะหายได้แล้ว
แล้วตกลงวันนี้ไปไหนปะเนี่ย
อืมคืนนี้เหรอ แป๊บนะครับ ครับพี่ อ๋อครับเพลงที่พี่ brief อะครับคือผมว่าผมได้เมโลดี้แล้วแหละ อ๋อ reference เหรอครับ reference ได้ครับเดี๋ยว reference เดี๋ยวผมต้องไปขอดูในคอมก่อนนะครับ ใช่ครับ เดี๋ยวผมตามส่งไปในเมลที่ผมเคยส่งให้พี่แล้วกัน ได้ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ
เรียนจบจากที่ไหนอะครับ
ก็ปตรีกุลจบศรีปทุมค่ะนิเทศศาสตร์ปโทก็จบมกรุงเทพวางแผนสื่อสารกลยุทธ์การตลาดค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็มาทำที่ธนาคารกรุงศรีเนี่ยแหละเป็น Marketing Promotion
อืมรู้มาแล้วใช่ไหมว่าทำงานร่วมกันนี่จะออกต่างจังหวัดบ่อยมากครับงี้จะมีปัญหาไหมอะ
ไม่ ไม่มีปัญหาค่ะ เราก็นานไหมตัวเองมีแต่จะเล่าให้ฟังนี่แหละรู้ป่ะวันนี้นะเขาขายงานผ่านโอ้ยกว่าจะผ่านได้ยากมากเลย ฟังเขาอยู่ปะเนี่ยเฮ้ย เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเล่าอะไรให้ฟังไม่เคยฟัง ไม่เคยสนใจไม่เคยฟังอะไรก็สักอย่าง ตอนนี้คุณไม่ว่างรับสายค่ะ ฝากข้อความไว้ได้นะคะ เดี๋ยวโทรกลับค่ะ
เพลงรัก ไม่ต่างอะไรกับเธอที่อ่อนไหว บางเพลงที่กินใจ ก็อาจจะทำให้ฉัน ไม่ค่อยอิน เพลงร็อก ไม่ต่างอะไรกับฉัน ที่ไม่หวาน บางเพลงน่ารำคาญ ก็อาจจะทำให้เธอเสียอารมณ์ แต่พอได้เรียนรู้กันไป ในอะไรที่ต่างสิ่งที่เห็น อาจเป็นเพียงเส้นบางๆไม่ว่ามันจะเพลงรักเพลงร็อกถ้าอยากจะฟังให้มันเพราะหากเรานั่งฟังไกลๆกัน และมันก็คงจะซึ้ง ไม่ว่ามันจะเพลงรักเพลงร็อกถ้าหากเรามาช่วยกันร้องปรบมือด้วยกันก็เข้ากันดี จะเพลงอะไรก็ไพเราะเพราะเป็นเพลงของเรา แต่พอได้เรียนรู้กันไป ในอะไรที่ต่างสิ่งที่เห็น อาจเป็นเพียงเส้นบางๆไม่ว่ามันจะเพลงรักเพลงร็อกถ้าอยากจะฟังให้มันเพราะหากเรานั่งฟังไกลๆกัน และมันก็คงจะซึ้ง อยากให้เธอได้ in love in rock หากว่าเพลงที่ฉันร้องอาจทำให้เธอได้เข้าใจ ผู้ชายหนึ่งคนที่มันรักก็รักเธอเหลือเกิน จะเพลงอะไรก็ยังรัก เพราะเรายังรักกัน
เพลงร็อกไม่ต่างอะไรกับฉันที่ไม่หวาน รู้ด้วยเหรอ บางเพลงน่ารำคาญ อาจทำให้เธอกินข้าวไม่ลง ฉันว่าเปลี่ยนจากกินข้าวไม่ลง เอาเป็นเสียอารมณ์ดีกว่าไหม หึ แล้วไม่คิดจะเล่นให้เขาฟังบ้างเหรอ
เพลงรัก ไม่ต่างอะไรกับเธอ ที่อ่อนไหว บางเพลงที่กินใจ ก็อาจจะทำให้ฉัน ไม่ค่อยอิน เพลงร็อก ไม่ต่างอะไรกับฉัน ที่มีหวาน บางเพลงน่ารำคาญ ก็อาจจะทำให้เธอเสียลม แต่พอได้เรียนรู้กันไป เปิดใจรับอะไรที่ต่าง ซึ่งสุดท้ายอาจเป็นเพียงเส้นบางๆไม่ว่ามันจะเพลงรักเพลงร็อกถ้าอยากจะฟังให้มันเพราะหากเรานั่งฟังไปด้วยกัน และมันก็คงจะซึ้ง ไม่ว่ามันจะเพลงรักเพลงร็อกถ้าหากเรามาช่วยกันร้องปรบมือด้วยกันก็เข้ากันดี จะเพลงอะไรก็ไพเราะเพราะเป็นเพลงของเรา